ตีลงไปไม่เดียวเลยนะครับ การบาดแรกบัถึกปล่อยจมลงใต้น้ำสัตว์เลย ครับมีนมะขามสีขาวครับ สาย พี อี ก็เป็นสาย ไวเปอร์เบสิก พี อี สองนะครับสีสีเหลือง เหนียวเหนียวลื่นๆ ตีผ่านหยาไม่ค่อยเป็นคุยครับตัวนี้ ฝากผลงานนะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ กัดเหยื่อฟงไปยังนำมาสัตว์อีกนะครับ ยังนำมาซ้ำ มันเป็นปากทอนะครับมองกันมอง เป็นปากทอน้ำไหลครับ ปลามาอ่อ นี่ครับ เป็นมะขามสีขาว ใส่พอใดครับ สาย พี อี ไวเปอร์เบสิก พี อี สองนะครับสีสีเหลืองๆเหนียวๆลื่นๆครับ ครับฝากผลงานนะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ